การเป็นผู้กล้านะคะพระคัมภีร์ใช้คำว่า ตรึกตรองจดจ่อและทำตาม พระเจ้าสัญญากับโยชูวาว่าให้ตรึกตรองจดจ่อตรึกตรองพระสัญญาของพระเจ้าว่าทุกที่ที่เจ้าเอาเท้าของเจ้าเหยียบไปที่นั่นพระเจ้าจะอนุญาต เห็นไหมคะถ้าโยชูวาไม่ได้เหยียบไปดินแดนนั้นที่นั่นจะไม่เป็นของเขาความกล้าคือเขาต้องกล้าที่จะเหยียบกล้าที่จะฝันกล้าที่จะไปกล้าที่จะทำเขาถึงสามารถครอบครองได้ พระเจ้าให้เรามีโอกาสให้พระสัญญาให้คำมั่นให้คำหนุนใจกับเราที่เราเองจะต้องตรึกตรองและใคร่ครวญและจดจ่อและทำตาม ทั้งหมดนี้ถ้าเราตรึกตรองจดจ่อและทำตามมันมาโดยอัตโนมัติเพราะมันอยู่ในหัวใจของเราที่มันจะขับเคลื่อน ไม่ไม่ไม่เพียงแค่ คนที่เป็นคริสเตียนที่พูดถึงคำนี้แต่คนอื่นๆจะพูดถึงว่าเขาเองสามารถค้นพบตัวตนค้นพบความเรียบง่ายค้นพบพลังได้จากการตรึกตรองหรือ meditate หรือจากการนั่งสมาธิหรืออะไรก็แล้วแต่ เรามาจากจุดเดียวกันนะคะทุกครั้งที่เราเองอยู่กับตัวตนจริงๆเนี่ยพระเจ้าจะกลับให้เราเองไปถึงพลังงานเดิมที่พระเจ้าใส่ไว้เราตั้งแต่แรก ยิ่งเราเป็นคริสเตียนเราจะเรียนรู้อย่างหนึ่งว่าทุกครั้งที่เราเองจดจ่อ โยชูวาจดจ่อพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะนำความสำเร็จมาให้เขาพระเจ้าจะอวยพรเขาไม่มีใครสู้กับเขาได้เลยถ้าเขาไม่จดจ่อเขาจะยอมแพ้เขาจะถอยหลังกลับเขาจะไม่ไหวเพราะว่าคนรุ่นใหม่อดทนไม่ค่อยเก่งแต่เขาเองสามารถนะคะดังนั้นเองเนี่ยการที่จะจดจ่อแบบนี้จะช่วยเราทำให้เราเองสามารถก้าวไปต่อไปได้นะคะ